ตัวนี้จะเป็นปลาเทโพนะฮะนู่น มันน้ำเสียฮะ ก็ระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตร ก็ยิงไป เกือบ10 ทีเลยไม่โดนเลยเฉียดไปเฉียดมา เทโพล้วนๆนะเมื่อวานมันน็อกมันเข้าฝั่งเลย แต่วันนี้ อยู่กลางๆ คอทรายนะฮะ สิงห์บุรี พิมพ์คำว่าอบต.คอทราย น้ำเสียให้ยี่สกตายกันเยอะแยะเลยยี่สกปลาตะเพียนตาย ตอนนี้เหลือแต่ปลาเทโพ ระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตรฮะ ขึ้นช้าขึ้นเร็ว ต้องดูเอา ก็มีคนได้ไป หลายตัวแล้ว เมื่อวานนี้มันเข้าข้างตลิ่งเลย ได้กันคนละเป็น 10-20 ตัว อย่างวันนี้มันอยู่แถวกลางๆ ก็ยิงถึงฮะ2 เส้น ก็มีขึ้นหัวแล้วก็ สะบัดไปก็มี ขึ้นปั๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วก็ลง หรือว่าง้วนก็มีง้วนช้าง้วนเร็ว ก็ ถ้าใครมาฮะพิมพ์คำว่า อบต.คอทรายนู่นนู่นนู่นเห็นหางไหม คีบเป็นคีบเป็นไหม ไซส์ก็มีตั้งแต่2 โลยัน 7-8 โลมี ตัว ส่วนมากจะเป็นเทโพล้วนๆฮะสวายไม่ค่อยมีเทโพ เห็นพี่เขายิงได้เมื่อวานนี้ก็เทโพเกือบล้วนๆ ระยะยิงก็อยู่ที่นู่นนู่นขึ้นเห็นไหมเห็นคีบไหมฮะ นู่นคีบอบต.คอทรายนะฮะสิงห์บุรี ถ้าใครที่ อยู่ใกล้มาเงี้ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่บอกอีกดูคลิปให้จบ ดูให้จบไม่ใช่ว่าอยู่เชียงใหม่แล้วอยากจะมาสิงห์บุรีบอกว่าไม่บอกไม่ใช่นะฮะ ดูคลิปมาดูให้จบด้วยไม่ใช่ว่าดู แรกๆเสร็จแล้วก็ถามแหละ ก็ฟังก่อนค่อยพูดว่ามันอยู่ไหนหรือปลาอะไรมีตัวไหมอย่างเงี้ยฮะ อย่างไอ้ที่โพสต์ไปเมื่อเช้านี้ก็ อยู่ที่แม่ลาก็ตัวมันเล็กไซส์น่าจะประมาณ 3-4 นิ้วผมก็เลย เปลี่ยนหมายก็อยู่ใกล้กันนะอยู่ใกล้กันห่างกัน20กว่าโลจากแม่ลา ปลายี่สกตายกันเยอะเลยหนูขาวๆลอยปลายี่สกตาย ยี่สกตะเพียน ตอนนี้เหลือเทโพที่อึดๆเมื่อวานนี้ฮะมันขึ้นข้างฝั่งเลย แตะตะลิ่งเลยวานนี้ แต่วันนี้ กลางๆนั่นนะ ก็ดูที่ไอ้ง้วนช้าๆทั้งแถบเลยฮะ ก็มันก็มีต้นไม้ขึ้นอยู่ ก็อยู่ที่จังหวะเรา ดูว่าง้วนช้าง้วนเร็ว ดูจังหวะเอาฮะ บางตัวก็ง้วนช้าๆก็มี ไม่ใช่ว่ามันจะเร็วทุกตัวนะนั่น อันนี้ก็เร็วหน่อย ตัวเล็กฮะใช้โล2 โล แต่ตัว 4-5 โลก็ ไม่เร็วเท่าไหร่ ผมยังไม่ได้เลยยังมี 4-5 ที เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางก่อนยาง2 เส้นไม่ทันมัน เดี๋ยวปรับเป็นยางใหม่ เทโพเท่านั้นฮะ เมื่อวานนี้มันเข้าตลิ่งเลยเขายิงกันได้คนละ 10-20 ตัวแต่วันนี้มันรู้สึกว่ามันจะเปรียวแล้วอ่ะมันจะออกไปอยู่กลางๆมันไม่ค่อย วานนี้บอกว่าแปะตลิ่งเลยขึ้นง้วนตลิ่งช้าๆเลย ช้าตัวนั้นช้า นั่นก็ช้า พอทันมันอยู่ฮะ หันไปเห็นกระโดงลงก็ทันอยู่ อยู่ที่ว่าเรานิ่งแค่ไหน เข้าไปในป่าเทโพเท่านั้นนะฮะ คอทรายอบต.คอทราย อย่างใครจะมาอย่างเงี้ย พวกนี้ก็น่าจะยังอยู่ฮะ โอ้ยโดนไปวันก็มีคนได้ไปหลายตัวแล้วแหละวันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ได้กันเยอะได้กันมันนอกมา 2-3 วันแล้วโอ้ยนี่ขึ้นกลางแกน ก็มันอยู่ที่จังหวะว่าเราเห็น ตรงไหนเห็นใกล้เห็นไกลง้วนช้าง้วนเร็วอยู่ที่จังหวะเรา มันบอกไม่ได้แล้วว่ายิงโดนมันผมยิงไปนะ ไม่ต่ำกว่า 5-6 ทีแล้วไม่โดนเลย มันขึ้นประมาณ 30-40 เมตรตรงโน้นฮะ อยู่ที่เรา ตัวใหญ่ๆตีน้ำบุ้มบุ้มเลย มันต้นไม้มันก็มีพอมีขึ้นฮะ ทางนู้นก็ เดินไปได้มีคนยิงทางนู้นอยู่ประมาณ 10-20 คน แต่ตรงนี้มันไม่มีที่ยืนมันต้องขึ้นต้นไม้ หาต้นไม้ขึ้นเอา อยู่ที่จังหวะฮะ สบโอกาสเห็นมัน ขึ้นช้าๆก็ได้ นอกน้ำเมื่อวานนี้ฮะจัดเมื่อวานนี้พี่เขายิงกดไป10 กว่าตัว ไซส์ 4-5 โล 4-5 โล ปลามันเจอน้ำเสียนะ เยอะฮะ แต่ฝั่งนู้นอบต.เขาไม่ให้ยิงนะฝั่งนู้นยิงได้ตรงข้ามอบต.ถ้าใครมาอย่าเข้าไปฟากอบต.เขาจะว่า เดี๋ยวเขาจะไล่ข้ามมาฟากนี้เหมือนเดิม เทโพเท่านั้นนะครับ น้ำเสียฮะ ตัวนั้นใหญ่ อยู่ที่จังหวะแล้วว่าเรา มองทันมันไหม ผมก็เฉียดไปเฉียดมา ดักยังไม่ถูกขึ้น ปลาเทโพล้วนๆนะฮะ ปลายี่สกตายแล้วมันปลายี่สกตะเพียนตายแล้ว นี่ทันอยู่เนี่ยตัวนี้ทันอยู่ โน้นนี่ก็ทันนะ ทันมันอยู่ฮะ เห็นหางเห็นคีบอยู่ บางตัวเอาหัวขึ้นมาลึกๆแล้วตะเกียกไปแป๊บนึงแล้วก็ลง ต้องกะให้ดีๆ โอ้ขึ้นตัวใหญ่แล้วนะขึ้นน้ำ สิงห์บุรีนะฮะ ผมอยู่ ลพบุรี ก็วิ่งมาอยู่ชั่วโมงกว่าๆอุ้ยตัวเฉียกโอ้โหดูเห็นคีบอยู่เลยนั่นเห็นไหมนะ เห็นคีบอยู่เลย ตัวนั้นน่าจะไป 4-5 โลได้ ตะเกียกมาเห็นคีบไปเลยยังไม่ลงเลย ตัวนั้นน่ะใหญ่ ใคร มี ความไวเป็นเลิศก็แม่นแล้วไวก็มาลองดูได้ฮะ ขึ้นทั้งวันนะ โน่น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  แต่ระยะยิงตัวนี้จะประมาณ 40-50 เมตรฮะมองมันใกล้ๆนะแต่มันไม่ใกล้นะ ตัวนี้ รู้เลยว่าหัวไปทางไหน แต่จะโดนหรือเปล่า อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้ขึ้นช้าๆเลย ขึ้นเสร็จแล้วก็ดึกๆไป ประมาณนี้นะฮะออกถ้าใครจะมาอยู่ใกล้ก็พิมพ์คำว่า อบต.คอทรายสิงห์บุรี มันจะอยู่หลังอบต.ผมยังไม่ได้นะครับ <laughs> ผมไวไม่พอ ขึ้นทั้งวันฮะเพราะว่าน้ำมันเสีย ปลาอื่นตายเกือบหมดแล้วมั้งปลาตะเพียนปลายี่สกน่าจะตายหมดแล้วมั้ง ตอนนี้ก็เหลือแต่เทโพที่ยังอึดๆเมื่อวานนี้นกเยอะ วันนี้เข้าตลิ่งเลยเขายิงกันข้างตลิ่งเลย แต่วันนี้ มันอยู่กลาง ตัวนี้โหตัวนี้โหไปเลยนั่นนั่นนั่นโอ้โหตัวนี้น่าจะโดน แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า <laughs> โอเคนะฮะใครจะมาก็พิมพ์คำว่าอบต.คอทรายแต่ผมยิงก่อนเผื่อจะได้สักตัวสองตัวโอเคแค่นี้ครับ เสียง แต้มแรกนะฮะ เผื่อจะโดนโอ้โหยิงเป็น10น่าจะประมาณไซส์2 โล 2 โลกว่า ใหญ่ๆไม่โดนโดนเล็ก ก็ขึ้นเรื่อยๆฮะปลามัน น้ำมันเสียน้ำมันเขาปล่อยน้ำมาแล้วมันก็มา หญ้า มันนู่นขึ้นงน หญ้ามัน เน่า ตัวแรกฮะ ไซส์น่าจะ2 โลนี่แหละประมาณนี้นะฮะ อุ้ยประเดิมตัวแรกเทโพนะฮะเนี่ย ใหญ่ๆไม่โดนโดนเล็กๆ 4-5ไม่โดนนะโดนเล็กๆ ยิงไปเป็น10แล้วเพิ่งโดน เนี่ยตัวมันแดงเห็นไหม ตัวมันแดง ยิงระยะ 30-40 เมตรนะฮะไม่ใช่ยิงใกล้ๆนะเมื่อวานนี้มันเข้าใกล้ เมื่อวานนี้เขาบอกว่าแปะตลิ่งเลยขึ้นง้วนตลิ่งเลยแต่วันนี้ขึ้นกลาง ปลามีแต่เทโพเท่านั้นนะฮะ แต่ต้องยิงให้ไว ตัวแรก อุ้ย ตัวแรกเนี่ยเทโพฮะเนี่ย พรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวอีกครับ คุณสุรศักดิ์โทรมาแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยว รับโทรศัพท์
ปืนลุงรถ
นั่งร้านตาจ๊อบสูงหรือไม่สูงต้องมากอกอ่ะพุ่มเลย
โหสูงก็สูงที่หายเลยบ้านผม4
ว่า
เมตรได้อะ
ไอ้ที่ยิงปลาฝั่งตรงข้ามขับรถมา
โอ้โหมาเลยขึ้น
ขึ้นปืนขึ้นปืนทางวางไว้ปืนตกน้
อ๋อไม่ให้ยิงนะลูก
ขึ้นเหมือนคุณข้างหน้านะ
เจอแรกๆนี่อะไรนะขับรถปืนขัดอะไรต้นไม้หรืออะไร ปืนหัก หักบ่อยเลย
หางรถไฟเนี่ย เมียถือเลย
เนี่ยถืออะไรเนี่ย
ฮัลโหลพี่
โอ้ก็2 โลกว่าวันนั้น
ไปตรงนั้นเนี่ยโอ้เขาไม่ให้ยิงแล้วเนี่ยมาดันน่ะของมาดันน่ะ
เออ
เขาเห็นเรายิงได้เขาก็เลย
เขาเลิกเลย
ไล่เลย
เขายิงไม่ได้แต่เรายิงได้เขาไล่เราหนีเลย
เรามาสับกระจาย
เขาบอกว่า
ให้หยุดยิงก่อนเขาขอ
งั้นเราก็รอดิ
เขาบอกให้หยุดยิงก่อน
อยู่ยิงก่อนเดี๋ยวถ้าเราก็ยิงต่อ
โอได้หนึ่ง
โอ้ได้สอง
อ๋อพี่โอได้สองพี่โฮทั้งนั้นเลย ถวายตัวนึงนี่ถวายตัวใหญ่
10 กว่าตัวนี้น่า10 กว่า
โอ้ไม่ให้ยิงพี่เขาไล่ ผม22 โลแล้วมั้งถวาย โหดกันมา เอามา